ดาราสาวโสดแซ่บยังไม่ลืมแฟนต่างชาติ เป็นรักที่ประทับใจที่สุด โสดสนิทและถูกจับตามองเรื่องความรักอยู่เรื่อยๆสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลา เทียนไพโรจน์นักแสดงพิธีกรสาวแถวหน้าเมืองไทย ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดเธอได้มาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มดำเนินรายการโดยพี่หนูแหม่มสุริวิภา โดยมีบางช่วงบางตอนที่เธอได้เปิดใจถึงรักครั้งเก่าที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่มีแฟนมา โดยเธอเผยว่าคนล่าสุดค่ะที่เป็นแฟนต่างชาติ อาจเป็นเพราะว่าหอมถูกขัดเกลาจากครูเงาะแล้วด้วยในการเลือกคู่ หอมถามครูเงาะว่าทำไมเราตกอยู่ในสถานะเดิมๆ ครูเงาะถามว่าหอมเคยเขียนไหมว่าเราอยากได้อะไรจริงๆ หอมอยากได้ผู้ชายแบบไหน หอมอยากได้ผู้ชายซื่อสัตย์ค่ะ ครูเงาะบอกว่าหอมอยากได้แบบนั้นจริงๆหรอ ก็แค่นั้นค่ะ แล้วถ้าเขาเห็นแก่ตัวเอาไหมไม่เอาค่ะ มึงเขียนถูกข้อที่มึงไม่เอาค่ะ เขียนเลยว่าอะไรได้แล้วอะไรที่ไม่ได้ ใช้เหตุผลเลือกคนคนนั้น อย่าเลือกคนที่เขาไม่มีแล้วไปเปลี่ยนเขา ซึ่งที่ผ่านมาเราเลือกซื่อสัตย์นะ แต่อย่างอื่นเข้ากับเราไม่ได้เลย ถามว่าอยู่แล้วมีความสุขไหมก็ไม่มีความสุข พอวันหนึ่งผู้ชายไม่ซื่อสัตย์ขึ้นมา ก็เลยเป็นระเบิดลงพอแล้ว ฉะนั้นเราเลือกคนที่ทำให้เรามีความสุขเลย หอมก็แค่รู้สึกว่าหอมชอบผู้ชายที่จริงใจมีเหตุผล พอวันหนึ่งเรามีโอกาสเจอคนล่าสุด ถามว่าเขาเป็นสเปคเราไหมไม่ใช่ แต่เราลองหยิบเหตุผลในใจขึ้นมา ปรากฏว่าเราเปิดใจปุ๊บ เขามีทุกอย่างที่เราชอบ และมันกลายเป็นแบบว่าคนที่ใช่มันเป็นแบบนี้จริงๆ อ๋อที่ผ่านมาต้องมาจากเราเลือกสิ เราก็เลยรู้แล้ว เวลาเลือกต้องใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์ เพราะเราเป็นคนมีอารมณ์ใจง่ายใจบาง ย้อนถามกับแฟนต่างชาติรักกันมากทำไมเลิกกัน ตอนที่เราเจอกันเป็นช่วงที่เขาขายกิจการแล้ว เขาบอกเหตุผลที่ว่าต้องย้ายไป แต่ว่าบังเอิญมีเรื่องโควิดเข้ามา แล้วเป็นเหตุให้เขายังอยากอยู่เมืองไทยด้วย และเขามาเจอเราอยากใช้ชีวิตที่จะศึกษาเรา ดูซิว่าเขาสามารถที่จะอยู่เมืองไทยได้ไหม แต่ผู้หญิงคนนี้มีอะไร มีเสน่ห์ที่ดึงดูดเขา และอยู่ด้วยมีความสุข พอที่เขาจะอยู่ที่นี่ แต่เราไม่รู้ว่าเขามองดูอยู่ เราใช้ชีวิตแบบว่าเดี๋ยวเขาก็ไป ก็เลยเป็นคนดีไม่ทันเขา เสียดายที่เราไม่รู้ตัวเอง คิดว่าเราเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์เพราะทุกคนอวยเรา